ทนายธรรมราช
ค่ะ
ขึ้นข้อความบอกว่า ทนายใหม่ของคุณษิทราเบี้ยบังเกิดคุณผู้ชมฮะคล้ายๆกับดอมใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือนักแสดงเรื่องอะไรนะไหนขึ้นข้อความ มา
Fast and Furious ค่ะ
นี่แล้วถ้าเราไปเทียบเคียงกันเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรเนี่ยนะฮะลองเอารูปขึ้นมาประกอบให้ดูหน่อย นี่ฮะ คุณวินดีเซล
อืม
กับทนายรัชพล
ค่ะ
อันนี้ใครต้องเครียดวินดีเซลใช่ไหม <laughs> ล่าสุดเราไปเจอทางด้านทนายรัชพลสิริสาคร
ค่ะ
ถามบอกเอาจริงๆทนายรัชพลจะรับไปเป็นทนายความให้ทนายตั้มไหมเพราะก่อนหน้านี้คนก็เดาว่าทนายรัชพลอันนี้พูดกันตามตรง
อืม ค่ะ
ดูเหมือนกับปกป้องทนายตั้มที่สุดวันนี้ไงเป็นไม่เป็น
ไม่ได้เป็นค่ะเพราะว่าวันนี้ทนายธรรมราชเนี่ยมาโพสต์แบบนี้เขาอธิบายบอกว่าคือเหมือนกับว่าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วไปเห็นทนายคนนึงเนี่ยลักษณะคล้ายๆวินดีเซลนี่แหละน่าจะเป็นทนายใหม่ให้ทนายตั้มหรือเปล่า
เอ้าเหรอ อ๋อคืออย่างนี้กำลังจะบอกว่าพี่ธรรมราชเขาไปเรือนจำ
ไปเจอ
แล้วก็ไปเจอพี่รัชพล
ใช่
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยพี่รัชพลต้องไปเป็นทนายตั้มแล้วยังไง่ต่อ
ใช พี่รัชพลแกก็เลยบอกว่าไม่ได้เป็นแต่ว่าวันนี้น่าจะเข้าใจผิดเพราะว่าแกตั้งใจจะไปเยี่ยมทนายตั้มแค่นั้นเองแต่แกไม่ได้เยี่ยมหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เยี่ยมเพราะไม่ใช่ทนายไงคะแกก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้อนุญาตให้เยี่ยมแค่นั้นเอง
อ๋อ ก็แค่จะไปเยี่ยมแต่ไม่ได้เยี่ยม
ก็แค่จะไปเยี่ยมใช่ค่ะ
แล้วธรรมราชไปคิดว่าเป็นทนายคนใหม่ซึ่งไม่ใช่
อืม
ผมไม่ได้เป็นทนายให้ตั้มนะครับต้องบอกอย่างนั้นแต่ว่าวันก่อนเนี่ยผมก็ไปยื่นใบที่จะเข้าเยี่ยมตั้มเนี่ยแหละนะครับผมก็เจอเอ๊ะใครวันหน้าคุ้นๆนะครับอ๋อผมก็นึกออกแล้วอ๋อทนายธรรมราชนะครับ
ครับ อ่า อ๋อพี่ไปเจอเขา
ก็ไปเจอกันที่เรือนจำกรุงเทพนี่แหละเรือนจำพิเศษอะนะครับก็เลยทักทายเขาเฉยๆนะครับก็
ครับ
ไม่ได้มีอะไรอะนะครับเพราะว่าผมก็ไปยื่นเอกสารเฉยๆเท่านั้นเอง
คือเขาอาจจะเข้าใจผิด
ครับเขาก็อาจคือผมก็บอกแหละมาทำเรื่องเยี่ยมตั้มนะครับเขาอาจจะคิดไปไกลก็ได้ว่าผมจะไปเป็นทนายให้ตั้มหรือยังไงแต่ผมก็ไม่บอกเขานะว่าจะไปเป็นทนายให้ตั้มนะครับเพราะว่า
อืม
เราก็ไปเยี่ยมในฐานะทนายความนะครับก็อาจจะมีคุยเรื่อง สมมตินะถ้าได้เยี่ยมเนี่ยผมก็กะว่าจะคุยเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องหลายๆเรื่องคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็
อืม
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นเคลียร์แต่อันนี้ที่ไม่เคลียร์ล่าสุดเปิดเสียงพี่เดชากิติวิทยานันท์เลยไลฟ์สดผ่านทนายคลายทุกข์นะฮะแล้วก็พูดถึงใครก็ไม่รู้
อืม
บอกว่ามีด็อกเตอร์นั่งด่าทนายใช่ไหม
ใช่
เตือนด็อกเตอร์คนนี้ระวังนะวันไหนตัวเองพลาดก็จะโดนเหมือนกัน
ค่ะ
ด็อกเตอร์คนนี้คือด็อกไหนอีกล่ะ
อืม
พี่เดชา พี่ก็แบบแม่เปิดศัตรูทุกวันเลย
คือแต่พี่เดชาชี้เป้าค่อนข้างชัดนะบอกว่าด็อกเตอร์คนนี้เหมือนชอบนั่งวิเคราะห์พฤติกรรมนะแล้วก็วิเคราะห์พฤติกรรมทนายตั้มว่าเป็นโจร
แบบนี้เนี่ยระวังสักวันหนึ่งตัวเองพลาดตัวเองก็จะโดนเหมือนกันนะเขาก็จะด่าคุณเหมือนกันด็อกเตอร์ท่านนี้ระวังเอาไว้
เออใช่ ค่ะ อืม อืม
ไหนฟังเสียงพี่เดชาเนี่ยฮะ
ผมน่ะเป็นห่วงไอ้พวกนักวิเคราะห์ทั้งหลายทั้งตำรวจ ทั้งนักวิเคราะห์ด็อกเตอร์ที่นั่งด่าทนายวันหนึ่งนะ ตัวเองพลาด คนก็จะมานั่งด่าตัวเองเหมือนกันเพราะนั้นเวลาไปนั่งวิเคราะห์พฤติกรรมนะ วิเคราะห์พฤติกรรมทนายตั้มเป็นโจรเป็นแบบนั้นแบบนี้เลวชั่วไปหมดระวังวันหนึ่งอ่ะ ตัวเองอ่ะเกิดเลวชั่วขึ้นมาคนก็จะมานั่งด่าเหมือนกัน นะการอยู่กับสื่อเนี่ยการอยู่กับแสงเนี่ยระวังนะคุณยิ่งด่าเขามากแสงก็จ้า แต่วันหนึ่งนะคุณพลาดขึ้นมาเขาก็ด่าคุณ แสงก็จ้าเหมือนกันนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นมาเยอะ ไอ้พวกที่
ล่าสุดเราไปเจอดร.ตรินโพรักษาเลยครับนักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรมหาวิทยาลัยมหิดล เราก็ถามอาจารย์ตรินได้ยินแล้วใช่ไหม
อืม
อาจารย์ตรินว่ายังไงบ้างว่าเวลาวิเคราะห์เพราะว่าพี่เดชาบอกว่านักวิเคราะห์ที่ชอบวิเคราะห์พฤติกรรม
อืม
ก็มีอาจารย์ตรินท่านเดียว
ใช่ค่ะ
ยังไงอาจารย์ตรินว่ายังไง
อาจารย์ก็บอกว่าคำวิพากษ์วิจารณ์กับการวิเคราะห์มันต่างกันนะสิ่งที่ผมวิเคราะห์อธิบายโดยใช้หลักอ้างอิงตามแบบวิชาการแยกข้อมูลมาเป็นส่วนๆเพื่ออธิบายเหตุและผลให้ทัศนะให้ความรู้เป็นศาสตร์ที่เชี่ยวชาญและทำเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นผมวิเคราะห์ตามพยานหลักฐานตามหลักวิชาการมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์ใครส่วนที่บอกว่าทางด้านอาจารย์ตรินหิวแสงอาจารย์ตรินบอกไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะว่าหน้าที่การงานเป็นอาจารย์มีงานที่รักอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องหิวแสงและทุกคนมีอิสระในการแสดงความคิดเห็นในกรอบของกฎหมายได้ค่ะ
และเอาจริงๆเนี่ยเอาพูดกันตามตรง คือนักข่าวนี่แหละไปหาอาจารย์ตินเอง อาจารย์ตินไม่ได้เรียกร้องนะอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนจะฟังอาจารย์ตินกลับมาหน่อยกลับมากล้องกลับ มาที่ผม
อืม
ทำไมอ่ะเวลาเปิดภาพพี่เดชาคอมาตลอด ดูดิกล้องจับสิ เล่าเรื่องพี่เดชาทีไรคอจะชมใช่ไหมว่าคนดี
เออ
ก็ชมก็สิว่าคนดีพิมพ์สั้นเกินไปคอเอากล้องได้ยังเดี๋ยวหาผมพูดเองคอเนี่ยเห็นไหม ขึ้นภาพพี่เดชาทีไรคอมาตลอดไม่ต้องซูมตามผมนะ นี่คอขึ้นตลอด ก็บอกเขาไปสิว่าคนดีเอาขึ้นภาพพี่เดชากับมือถือผมหน่อยเอาภาพพี่เดชาขึ้นมา เอาภาพพี่เดชาขึ้นมาเจาะเป็น2จอ นี่ฮะ เห็นไหมแล้วคอไม่หยุด คิดถึงเหรอ
คิดถึง
คิดถึงเดชา
แหละ
กำลังพูดถึงอาจารย์ตรินแต่พอเห็นหน้าอาจารย์เดชาคอมาไม่หยุดดูดิคอขึ้น แล้วไม่ใช่คออย่างเดียวนะบางคนเคมาด้วยนะฮะ เคขึ้นมาด้วย
อืม
พี่เดชากำลังพูดถึงอาจารย์ติน ทำไมคนไทยชอบให้คอ เดี๋ยวอาจารย์เดชางอน <laughs> คนดีคนดีจะบอกว่าคนดีใช่ไหมฟังเสียงอาจารย์ตรินหน่อยฮะอธิบายว่าผมวิเคราะห์ตามหลักที่ผมเรียนไม่ได้หิวแสงฟังเสียงอาจารย์ตรินครับ
คนดีคนดี ค่ะ
กับคำว่าวิเคราะห์ ให้เข้าใจก่อนนะครับวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคำที่ใช้คู่กันนะครับเป็นคำแสดงความเห็นนะครับที่มี จะติหรือจะชมก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนชอบเข้าใจไปในทางที่ติมากกว่านะครับจริงๆมันใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับส่วนงานที่ผมทำเนี่ย เราเรียกว่าวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์หมายถึงการอธิบายนะครับการใช้หลักฐานอ้างอิงตามแบบวิชาการเพื่อแยกชิ้นส่วนของข้อมูลและวิเคราะห์เป็นส่วนๆอธิบายและอภิปรายว่ามันต่างกันยังไงเหตุและผลของมันคืออะไรนี่คือความต่างกันของคำว่าวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์และก็วิเคราะห์นะครับ คือ เวลาใครให้ทัศนะนะครับหรือว่าให้ความเห็น หรือวิเคราะห์ให้ความรู้ในงานสาขาในศาสตร์ที่ตนเองถนัดเนี่ยเป็นสิ่งที่พึงกระทำนะครับ จริงๆแล้วจุดประสงค์ของทุกๆผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาให้ ทัศนะและให้ความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทนายนะครับคุณมีองค์ความรู้คุณเชี่ยวชาญในด้านกฎหมายคุณก็ให้ความรู้ด้านกฎหมายส่วนผมเป็นนักอาชญาวิทยาผมก็ให้ความรู้ในด้านของการป้องกันตนเองจากพฤติกรรมอาชญากรซึ่งจุดมุ่งหมายก็คืออย่างน้อยให้คนในสังคมครับตกเป็นเหยื่อน้อยลงและผลของมันก็คือจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาลหรือแม้กระทั่งทนายเอง มีงานที่เบาลงนะครับเพื่อคนมันเป็นเหยื่อน้อยลงงานก็น้อยลง จุดมุ่งหมายเราน่าจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันเพื่ออยากให้สังคมดีขึ้นไม่ใช่หรอครับทุกๆคำวิเคราะห์ของผมนะครับสามารถปรับใช้ได้กับพฤติกรรมที่คล้ายกันในทุกกรณีผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีเหตุ ไม่ได้วิเคราะห์พฤติกรรมเพราะว่าเกลียดในตัวบุคคลนะครับทุกอย่างมีการอ้างอิงทางด้านวิชาการลองไปดูคดีอื่นๆครับผมไม่รู้จัก ผู้ก่อเหตุไม่รู้จักโจทก์ไม่รู้จักจำเลย และทุกครั้งที่ผมออกมาให้ความเห็นหรือวิเคราะห์นะครับถูกเชิญครับแล้วก็เอาคลิปอัปโหลดเข้าสู่สาธารณะไปว่าคนนู้นไปว่าคนนี้ไม่เคยทำแบบนั้นครับถ้าไม่ถูกเชิญ ผมจะไม่อ้าปากครับไม่พูดผมไม่จำเป็นครับผมทำงานผมมีอาชีพที่ผมรักผมทำงานที่ผมรักดีอยู่แล้วผมเป็นอาจารย์งานหลักของผมคือสอนหนังสือ งานตอนนี้อย่างที่ให้ ข้อคิดเห็นหรือว่าให้ความรู้สาธารณชนเราเรียกว่างานบริการวิชาการซึ่งบรรจุอยู่ในสิ่งที่อาจารย์ต้องทำครับ
นี่เป็นยังไงล่ะฮะ จี๊ดไหมคุณผู้ชมอาจารย์ตินตอบกลับมา แล้วอาจารย์บอกผมไม่ต้องแบบเขาต้องเชิญไง
เออเขาต้องเชิญ
เขาเชิญไม่ใช่ว่าอัพคลิปตัวเองขึ้นอันนี้ว่าใครแล้วคอก็ไม่หยุดเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ